สวัสดีครับผม มาปะกับช่องวิถีเจ้าเหนือครับผม ครับ ช่วงนี้ห่างหายกันไปนะครับบ่ได้ มาลงคลิปบ่ได้มา ถ่ายหยังลงให้ตั้งเพื่อนๆได้ดูได้พอนะครับ วันนี้ ปิกมาปะกันนะครับ ก็เลย ปาเอาสิ่งสวยๆงามๆครับ บรรยากาศวิวดีๆนะครับ ของ จังหวัดน่านมาฝากครับผม กับทุ่งปอเทืองครับผมที่เกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเปิ่นปลูกไว้นะครับ เพื่อปรับปรุงสภาพดินนะครับ แล้วก็อาจจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับส่งขายนะครับ ช่วงที่ออกดอกครับสวยงาม วันนี้เดินทางผ่านมาครับแวะเห็นนะครับ ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับผม สำหรับช่องนะครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ ถ่าย อย่างลงให้เพื่อนๆได้ดูเตือนนะครับผมก็ ฝากติดตามอยู่นะครับผม จะได้ก็บ่ได้ลากันนะครับผม บรรยากาศสวยๆครับ ช่วงนี้เมืองน่านนะครับ ฟ้าครึ้มเมฆครึ้มหมดเลยนะครับ ก็จะมีบางจังหวะบางช่วงที่ แดดออกบรรยากาศ สว่างไสวนะครับ สวยงามครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับผม ช่วยติดตามนะครับ ช่อง วิถีเจ้าเหนือของเราตัวนะครับผม จะได้ก็บ่ได้ละบ่ได้ทิ้งนะครับเน้อจะได้ มีเวลามีโอกาสนะครับ จะได้เก็บบรรยากาศจากที่ต่างๆนะครับที่ ได้ไปทำงานไปเยียการนะครับ มาฝากนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชม ช่องวิถีเจ้าเหนือ และเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอดนะครับผม ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ